พี่ว่างบการเงินนะดร.ก้องก็จะเห็นอยู่ว่าเป็นสิ่งที่บ่งบอกถึงผลประกอบการของบริษัท
ครับ
งบการเงินนั้นได้มาจากระบบบัญชี แต่ระบบบัญชีไม่ใช่ระบบเดียวในบริษัท มันเป็นแค่ส่วนหนึ่งในระบบเราเท่านั้นเอง ดร.ก้องเปรียบทุกระบบการทำงานในบริษัทนะเหมือนร่างกายของคนเรานะคนเรามีร่างกายแข็งแรงได้
ครับผม
มีแรงทำงานอยู่ทุกวันนี้ได้ ก็เพราะว่าระบบทุกอย่างในร่างกายเราทำงานดี ถูกไหมคะระบบเนี่ยช่วยทำให้กลยุทธ์ของธุรกิจเดินต่อไปได้
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นอย่างที่พี่เรียนเมื่อสักครู่นี้ก็อยากจะย้ำความสำคัญว่าเราต้องดูแล เราต้องวางระบบในร่างกายของเราให้ดี
ครับ
เราถึงจะพร้อมวิ่งได้เสมอ ไม่ใช่ว่าพอพร้อมจะวิ่ง อ้าวตรงนี้เราไม่พร้อมนี่นา ต้องไปเสียเวลาดูแลรักษาส่วนไหนของเราก่อน แล้วค่อยจะวิ่ง
ครับ
เราเสียโอกาสแล้วค่ะ
สวัสดีครับ ผมก้องพณชิต กิตติปัญญางามครับ ซี อี โอ Co-founder C-Trust และที่ปรึกษาคณะกรรมการวิชาชีพบัญชี ด้านการวางระบบบัญชีครับ วันนี้ครับเราอยู่กับ episode แรกครับของซีรีส์พลิกเกมธุรกิจด้วยระบบบัญชีครับ ในชื่อตอนชื่อว่า Beyond Accounting System ครับ หลายๆ คนคงคิดว่าระบบบัญชีเนี่ยเป็นแค่ตัวเลขเก็บข้อมูลดูกำไรขาดทุนและกระแสเงินสด เป็นเรื่องของฝ่ายบัญชี ไม่เกี่ยวข้องกับเจ้าของหรอก ไม่เกี่ยวข้องกับใครเลย แต่มันเป็นอย่างนั้นจริงหรือเปล่า วันนี้เราจะมาพูดคุยกันครับ วันนี้เราอยู่กับพี่เจี๊ยบครับ วารุณี ปรีดานนท์ ประธานคณะกรรมการวิชาชีพบัญชี ด้านการวางระบบบัญชี จากสภาวิชาชีพบัญชีในพระบรมราชูปถัมภ์ครับ สวัสดีครับพี่เจี๊ยบ
สวัสดีค่ะ ดร.ก้อง
พี่เจี๊ยบครับ หลาย ๆ ครั้งเนี่ยผมเคยได้ยินว่า เฮ้ย ระบบบัญชีเนี่ยมันก็แค่แบบเอาใบใบเสร็จมาเนี่ยแหละ แล้วเดี๋ยวก็ลงบันทึกบัญชี หน้าที่คุณเลยบันทึกบัญชีเสร็จผมเรียกงบมาดู งบกำไรขาดทุน งบกระแสเงินสดขอดูหน่อย งบฐานะการเงิน เสร็จปุ๊บอ่ะส่งส่งจบ ระบบบัญชีนี่มันมันเป็นอย่างนั้นไหมครับ
เข้าใจได้เลยค่ะว่าเจ้าของกิจการและผู้บริหารดังดร.ก้องเนี่ยคงดูจากตัวเลขในงบการเงินอย่างนั้นนะคะ เป็นข้อมูลสำคัญสำหรับดร.ก้องในการทำธุรกิจ
ครับ
แต่คำถามคือว่าดร.ก้องทราบได้ยังไงคะว่าข้อมูลและตัวเลขในนั้นเนี่ยถูกต้องแน่หรือเปล่า เพราะฉะนั้นพี่กำลังจะบอกต่อไปว่าระบบบัญชีเป็นระบบหนึ่งในองค์กร ไม่ใช่ระบบเดียวที่จะทำให้ผู้บริหารทำงานได้
คือพูดง่ายๆถ้าเราพูดว่าระบบบัญชีนั้นอ่ะมันเพียงพอกับเราไหมที่เอาไปใช้ในการบริหารจัดการ หรือว่ามันเป็นประโยชน์กับเราไหมหรือจริงๆแล้วเป็นแค่ส่งงบก็พอ
ใช่ใช้ได้จริงหรือเปล่า
มันอยู่ที่เราใช่ไหมใช้ได้จริงหรือเปล่าอ่ะเหมือนกับเราชอบได้ยินเขาว่างบการเงินเนี่ยมันอยู่ที่ว่าใครจะเอาไปใช้ถูกไหมฮะ stakeholder งบการเงิน
ค่ะ ใช่
ซึ่งถ้าคุณมองว่างบการเงินเนี่ยเอาแค่ส่งส่งสรรพากรก็พอผู้ใช้งบก็อาจจะมีแค่สรรพากร
ใช่
ใช่ไหมฮะแต่ถ้าเราคิดว่าไอ้ตัวเลขการเงินเนี่ยมันต้องเอาไปใช้มากกว่านั้นล่ะ
ค่ะ ใช่ ค่ะ
มันเอาไปใช้เลยได้ไหมครับพี่
จริงๆอ่ะหลายคนแล้วก็ทุกคนเลยนะคะต้องใช้งบการเงินเพราะว่าพี่ว่างบการเงินอ่ะดร.ก้องก็จะเห็นอยู่ว่าเป็นสิ่งที่บ่งบอกถึงผลประกอบการของบริษัท
ครับครับ
เพราะฉะนั้นใครๆเองอยากจะรู้ว่าผลประกอบการของบริษัทนี้เป็นยังไงเขาก็ต้องมาดูจากงบการเงินนะคะแต่อย่างที่บอกค่ะงบการเงินไม่ใช่อยู่เฉยๆเกิดขึ้นมาเองได้นะคะงบการเงินจะต้องมาจากข้อมูลที่เกิดจากการดำเนินงานทั้งหมดในบริษัทกว่าจะมาถึงจุดที่จะบันทึกเป็นงบการเงินได้เพราะฉะนั้นจึงบอกว่างบการเงินนั้นได้มาจากระบบบัญชีแต่ระบบบัญชีไม่ใช่ระบบเดียวในบริษัทที่จะทำให้เกิดสิ่งที่มีประโยชน์แล้วก็สิ่งที่เชื่อถือได้สิ่งที่ทำให้ดร.ก้องทำธุรกิจได้ไม่ใช่ระบบบัญชีอย่างเดียวแต่กว้างไปกว่านั้น
ครับ อ๋อ ครับ ครับแปลว่างั้นเราพูดเจาะเรื่องสมมติงบเนี่ยนะฮะงบที่ดีเนี่ยปกติสมัยก่อนเนี่ยอ่าเราอาจจะเอางบชิ้นเนี้ยไปกู้เงิน
ค่ะ
ซึ่งคนที่มาการันตีว่าน่าเชื่อถือก็คืออาจจะเป็นผู้สอบบัญชีแต่ปัจจุบันนะครับพี่เจี๊ยบผมเล่าให้ฟังอย่างผมเป็นสตาร์ทอัพเนี่ยเวลาผมไประดมทุนเนี่ยสิ่งที่
ค่ะ
วี ซี หรือ Venture Capital นักลงทุนเนี่ยเขาอยากได้ไม่ใช่แค่งบเขาจะลงมาว่าไอ้ตัวเลขเนี่ยฮะมาจากไหน
ใช่
เก็บมายังไงลูกค้าคนนี้มีจริงหรือเปล่า
ใช่
แล้วก็จะเริ่มต้นหลายครูเขาดูหลายอย่างเลยครับเพราะงั้นผมก็เลยต้องมีข้อมูลพวกนั้นน่ะ มาให้เขาดูความหมายว่าถ้าเราต้องการจะมีผู้ใช้งบหรือใช้ข้อมูลเราในวงกว้างมากขึ้นใน Public มากขึ้นเพราะงั้นเนี่ยเราก็ควรจะมีกระบวนการในการที่มาของข้อมูลเพื่อทำให้ตัวงบนั้นน่าเชื่อถือ
ใช่ถูกต้องค่ะคือพี่ว่าถ้าจะเปรียบง่ายๆนะคะดร.ก้องเปรียบทุกระบบการทำงานในบริษัทนะเหมือนร่างกายของคนเรานะคะคนเรามีร่างกายแข็งแรงได้มีแรงทำงานอยู่ทุกวันนี้ได้มีอายุยืนได้ก็เพราะว่าระบบทุกอย่างในร่างกายเราทำงานดีถูกไหมคะคราวนี้ระบบในร่างกายเราไม่ใช่มีระบบเดียวพี่ว่าตรงนี้เปรียบเสมือนกับองค์กรองค์กรก็ต้องมีระบบมากมายเลยที่จะทำเพื่อให้องค์กรมีความแข็งแรงต่อไปได้เพราะฉะนั้นพอดร.ก้องถามถึงเรื่องของระบบบัญชีเนี่ยมันเป็นแค่ส่วนหนึ่งในระบบเราเท่านั้นเองนะคะที่จะทำให้เราได้ข้อมูลแต่ไม่ได้หมายความว่าระบบบัญชีอย่างเดียวทำให้ยืนได้พี่มีระบบเดียวในร่างกายก็ไม่สามารถจะทำให้ร่างกายเรามีชีวิตยืนอยู่ได้เพราะฉะนั้นพี่ว่าความท้าทายของดร.ก้องอะค่ะทำยังไงจะทำให้ระบบร่างกายของเราแข็งแรงพอเหมาะกับวัยของเรากับงานของเรากับอาชีพของเราได้ทุกจุดเปรียบเสมือนวางระบบของดร.ก้องเองอะวางยังไงให้เหมาะสมกับบริษัทของดร.ก้อง
ครับผม อืมครับ ครับ อืม อืม อืม
อ่า
อืม เพราะงั้นอ๋อถ้าพี่เจี๊ยบพูดอย่างนี้ผมนึกถึงเลย ที่เขาบอกว่าเงินเปรียบเสมือนเลือดก็จริงเลยนะเพราะมันวิ่งไปทุกระบบของร่างกายนะเช่นระบบ
<laughs> ใช่หล่อลื่น
เอช อาร์ ระบบคลังมันล้วนต้องใช้เงินเพื่อ
<laughs> ใช่
มาสร้างประโยชน์ให้กับบริษัทเพราะงั้นเนี่ยการที่เราแค่
ถูก ใช่
snapshot แค่ไม่กี่เรื่อง
ถูก
สมมติว่าผมผมตรวจสุขภาพกว้างๆครั้งเดียวแต่ผมไม่เคยไปสแกนละเอียดในแต่ละส่วนผมก็ไม่สามารถรู้ว่าปัญหาจริงๆตรงนั้นอ่ะมันคืออะไรถูกไหมฮะ
ค่ะ ใช่ถ้ามีบางระบบของดร.ก้องไม่ทำงานทำให้เลือดจางดร.ก้องจะเอาเลือดที่ไหนไปหมุนเวียนในร่างกายล่ะคะเปรียบเสมือนกับถ้าระบบงานสักอย่างในบริษัทของดร.ก้องสมมติว่าระบบบริหารสินทรัพย์อย่างเนี้ยเกิดมีจุดอ่อนขึ้นมาไม่ทำงานตามหน้าที่เลือดจางเหมือนกันนะคะแล้วจะทำธุรกิจต่อได้ยังไง
อืม ครับ โอ้ ครับผมฟังแล้วก็เริ่มน่ากลัวนะครับว่าระบบบัญชีเนี่ยไม่ใช่แค่
ค่ะ
ตัว จี แอล นะครับ แล้วไม่ใช่แค่ เฮ้ย มีข้อมูลงบการเงินออกมาแล้ว พอละ ฉันพอใจแล้ว แต่จริงๆแล้วเนี่ยที่มาที่ไปของข้อมูลที่น่าเชื่อถือก็มีความสำคัญ และที่มาที่ไปของข้อมูลที่น่าเชื่อถือล้วนมีประเด็นเรื่อง operation เนาะพี่เจมส์เนาะใช่ไหมเราก็ต้องรู้ว่าเอ้ย
ใช่
operation ตรงนั้นเราต้องทำอะไรบ้าง แล้วเราจะรู้ได้ไงมันน่าเชื่อถือจริง ที่น้องกรอกมาเนี่ยมั่วหรือเปล่า
ถูกค่ะใช่
ถูกไหมฮะอันนั้นคือระบบอื่นที่มันรวมตัวกันทั้งหมด เพื่อสร้างหัวใจที่ชื่อว่าข้อมูล
ใช่
ที่น่าเชื่อถือออกมาให้ใช้งาน
ใช่ค่ะใช่คือทุกอย่างต้องเริ่มจากการทำงานมาก่อนถูกไหมคะดร.ก้องจะมีระบบหลักๆระบบขาย
ครับ
ระบบซื้อระบบทรัพย์สินระบบสินค้าระบบเงินเดือนนะคะเพื่อที่จะทำให้ทุกอย่างเนี่ยดำเนินการได้พอดำเนินการได้แล้วตกลงที่ดำเนินการมาดีไม่ดีแค่ไหนมีเงินพอไหมจะเดินต่อไปข้างหน้าได้มากน้อยแค่ไหนดร.ก้องเอาข้อมูลมาละคราวนี้ถูกไหมคะเพราะฉะนั้นข้อมูลไม่ก็มาจากส่วนงานต่างๆระบบต่างๆที่ทำงานมานั่นเองเพราะฉะนั้นถ้าดร.ก้องอยากได้ข้อมูลดีดร.ก้องต้องคุมระบบตั้งแต่หน้างานมาให้ดีจนกระทั่งมาถึงระบบบัญชีเพราะฉะนั้นก็เลยบอกว่าทุกอย่างมันต้องบูรณาการกันเหมือนระบบร่างกายเราอะค่ะจะดีอย่างใดส่วนใดส่วนหนึ่งไม่ได้ก็จะเดินตะแคงไปข้างหนึ่งเหมือนกัน
ครับ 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 อืม ครับ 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 นั่นหมายความว่าจริงๆแล้วพอเราพูดถึงระบบบัญชีแล้วนึกถึงเป็นก้อนก้อนหนึ่งที่เอาข้อมูลมาสิเดี๋ยวฉันทำบันทึกให้แต่จริงๆแล้วครับไอ้ข้อมูลที่บันทึกให้เนี่ยที่มาของมันเนี่ยได้ไหมเช่นระบบขายทุกวันเขาทำงานกันยังไงแล้วจะส่งข้อมูลมายังไงเราถึงจะได้ภาพ
ใช่ ใช่
snapshot ของธุรกิจและเอามาใช้งานต่อเช่นอย่างผมเนี่ยผมอยากได้เพราะว่าเราก็อยากรู้ว่าถ้าเราอยากจะให้ได้เป้าตาม budget หรือแผนที่วางไว้
ใช่
เดือนนี้ที่ผ่านมาเนี่ยติดปัญหาอะไรและตรงไหนน่าเป็นตัวแก้ปัญหาพวกระบบต่างๆเนี่ยก็จะช่วยบ่งบอกเราให้เราไปใช้ถูกไหมฮะ
ใช่ถูกต้องค่ะดร.ก้องคิดแล้วก็วางแผนก็มีพนักงานลงไปลงมือทำถูกไหมคะเขาทำเขาก็ต้องทำงานแบบมีกลไกมีระบบการทำงานของเขาไม่ใช่เราบอกอย่างเดียวแต่ข้างล่างไม่มีระบบให้เขาในการทำงาน
ครับ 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 ครับ
ค่ะ
พี่เจี๊ยบพอจะมี use case ไหมครับมีตัวอย่างไหมครับที่ว่าเอ้ยคนที่แบบมีระบบบัญชีที่ไม่ดีหรือมีปัญหาเนี่ยมันทำให้เกิดความเสียหายกับองค์กรยังไงบ้างครับ
ค่ะ อืมมีเยอะนะคะแต่อาจจะลองยกตัวอย่างให้ดร.ก้องดูสักเรื่องนึงแต่ก่อนจะไปถึงตรงนั้นเนี่ยอยากจะให้ข้อคิดนิดนึงก่อนว่าระบบของเราเหมือนระบบร่างกายเราเนี่ยมันต่อเนื่องกันทั้งหมดเลยนะคะไม่สามารถที่จะตัดส่วนใดส่วนหนึ่งทิ้งระบบองค์กรก็เหมือนกันต่อเนื่องกันทั้งหมดเพราะฉะนั้นสมมติว่าดร.ก้องอยากจะให้พี่ยกตัวอย่างพี่เอาจะยกตัวอย่างที่พบบ่อยๆจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของระบบสินค้าคงเหลือ
ครับ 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 ครับ
นะคะซึ่งจริงๆก็เริ่มมาตั้งแต่เราไปอยากซื้ออะไรจะซื้อจากใครซื้อราคาเท่าไหร่ซื้อแล้วรับของไหมนะคะอันนี้ก็เป็นระบบมาแต่รับของแล้วยังไม่จบเลยนะคะดร.
ครับ ครับ อันนี้นี่ตัวปวดหัวของทุกคนเลยครับระบบพอพูดถึงระบบคลังสินค้าคงเหลือทุกคนจะเริ่มกุมขมับแล้วผู้ประกอบการ
ก้อง ใช่แค่นี้ยังไม่จบแค่นี้ดร.ก้องบอกโอ้โหมันมีเรื่องที่ต้องปวดหัวเยอะละรับเข้ามาถึงคลังเอาไปเก็บที่ไหนดีนะคะบางทีซื้อมาเยอะเกินไปเก็บเต็มห้องเลยเอาไม่มีที่เก็บอีกก็ต้องไปเช่าที่เก็บไปเช่าที่เก็บก็เสียเงินเพิ่มที่เก็บอีกแถมไปเก็บของของเราแต่ไกลหูไกลตาเราอีกนะคะบางทีเราไม่มีเวลาหรือว่าไม่มีระบบที่ดีจะไปตรวจเช็คอีกถึงเวลาก็โทรถามเอาของเหลือเท่าไหร่เขาแจ้งมาเราก็จดตามนั้นแล้วก็ไปบันทึกบอกดร.ก้องในฐานะเป็น
อืม ครับ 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 ครับ
ซี อี โอ ว่าตกลงมีสต็อกเหลืออยู่แค่นี้นะวันหนึ่งถัดมามีเวลาไปเช็คสต็อกอ้าวปรากฏว่าไม่มีของอย่างที่บอกนี่นากลายเป็นว่าสิ่งที่ดร.ก้องคิดว่ามีทรัพย์สินอยู่ขณะนั้นไม่มีแบบนั้นเห็นไหม
ครับ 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 อ้าวทรัพย์สินหาย
ใช่เหมือนกับคิดว่าเราแข็งแรงดีอยู่แต่จริงๆเปล่าเลยเราไม่รู้เลยตรงนั้นว่าเราอ่อนแอมาตั้งนานแล้วเป็นต้น
ครับ อืม หลายๆครั้งเนี่ยผู้ประกอบการมักเป็นอย่างนี้เลยครับ ก็มีเพื่อนๆหลายๆคนครับพี่เจี๊ยบของผมอ่ะ ก็ไม่มีระบบบัญชี มีระบบบัญชีแต่ไม่มีระบบบัญชีที่ถึงสต็อก ไอ้ข้อมูลในระบบอ่ะมีของลูกค้าสั่งมากำลังจะออเดอร์ไปถึงคลัง
อืม
อ้าว ของไม่มีหายไปไหน
ใช่ถูกค่ะหรือบางทีมีเก็บซะเยอะเลยนะคะแต่พอเข้าไปดูจริงๆอ้าวหมดอายุไปแล้วต้องหลายอย่างต้องมา
ใช่ไหมฮะ อ๋อ
write off กันมาตัดสินค้าคงเหลือออกเป็นทีเดียวกันมันเหมือนกับเงินในกระเป๋าเราอะค่ะ
ครับ เอออยู่ดีก็หายวูบ
ใช่มีแล้วค่าหมดไปแล้วทรัพย์สินก็ตกวูบลงไปเลยซึ่งจริงๆพอเห็นเหตุการณ์อย่างเงี้ยดร.ก้องคิดว่าเป็นสิ่งที่ถ้าเราบริหารจัดการดีๆเราออกแบบระบบงานเราดีๆเนี่ยโอ้เราป้องกันการสูญเสียตรงนี้ได้เยอะแยะเลย
ครับ โอ้นี่ ครับผมฟังพี่เจี๊ยบพูดอีกอย่างหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าน่าจะเป็นประโยชน์ก็คืออย่างของผมเนี้ยผมเป็น ซี อี โอ เนี่ยถ้าเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรที่มันน่าสงสัยอ่ะแล้วมันมีข้อมูลอยู่อ่ะมันจะดีดขึ้นมาให้ผมเห็นว่า
ใช่
เอ๊ะทำไมวันนี้มันเคลื่อนไหวแปลกๆทำไมสต็อกตัวนี้มันไม่เคลื่อนเลยนะ
ใช่ อ่าใช่ใช่ดร.ก้องก็เห็นความผิดปกติเกิดขึ้นได้ง่ายนะคะ
อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะ ครับ หรือว่าเอ๊ะทำไมแบบเงินเข้าแต่แบบ ทำไมของมันไม่ขึ้น
อ่า
ใช่ไหม
ถูกค่ะใช่พี่ก็เลยมองว่าจริงๆในฐานะที่เป็นผู้บริหารเป็น
อ่า
ซี อี โอ เป็นผู้บริหารระดับสูงเนี่ยทุกวันนี้เราต้องแข่งขันเราก็ต้องออกไปทำตลาดไปวางแผนกลยุทธ์ทำอะไรให้ได้แต่ในขณะเดียวกันส่วนที่เป็นระบบซึ่งอยู่ในร่างกายเราในองค์กรของเราเองเนี่ยเป็นสิ่งซึ่งเราสามารถที่จะเก็บ
ครับ
ประโยชน์ตรงนั้นเนี่ยกลับมาได้และจริงๆก็ช่วยผลประกอบการของเราอย่างสมมติพี่ยกตัวอย่างสินค้าเมื่อสักครู่เนี่ยถ้าสินค้าสูญเสียสูญหายไปเรื่อยๆอะค่ะก็เหมือนกับเงินในกระเป๋าเราก็หลุดออกไปหายออกไปเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างน้อยเราเก็บตรงนี้ได้เนี่ยก็ยังช่วยเรา
ครับผม แล้วถ้าเรารู้ว่าระบบบัญชีเนี่ยที่ดีเนี่ยมันมันควรจะมีแหละ ทำไมเราไม่ทำกันนะครับหลายคนนี่ก็คือแบบ เอ๊ะไม่ทำเอ๊ะทำไมต้องทำฉันมันคืออะไรอย่างเงี้ยพี่
เท่าที่สังเกตดูค่ะอาจจะเกิดจากความละเลยนะคะหรือว่าความไม่รู้ความไม่เข้าใจถึงความสำคัญที่จะใช้ให้เป็นประโยชน์จริงๆ
ครับ ครับ ครับผม ครับ
แบบนั้นค่ะก็เลยมองว่าไม่ไม่ใช่เรื่องสาระสำคัญอะไรนักเหมือนกับคนเราอะค่ะยามร่างกายแข็งแรงอาจจะไม่เคยหาหมอเลยก็ได้คิดว่าก็เราก็อยู่ได้นี่นาทุกวันนี้
ครับ อ๋อระบบ
แต่จริงๆถ้าเรา
ระบบบัญชีที่ดีมันเหมือนการไปตรวจสุขภาพใช่ไหมเหมือนเหมือน
ก็ตรวจสุขภาพด้วยแล้วเราก็ต้องคิดว่าเอ๊ะเราควรจะไปตรวจตรงไหนไหมหรือจุดไหนเป็นจุดสำคัญของเราดร.ก้องอยากเป็นนักวิ่งถูกไหมคะดร.ก้องคิดว่าจะต้องดูแลส่วนไหนของร่างกายถึงจะทำให้วิ่งได้เพราะฉะนั้นระบบเนี่ยช่วยทำให้กลยุทธ์ของธุรกิจเดินต่อไปได้นะคะ
ครับ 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 จริงๆเจี๊ยบมีเพื่อนผมหลายคนครับเขาบอกว่าถ้าเราไม่ตรวจสุขภาพเราก็ไม่ป่วย
ค่ะ
<laughs> แต่ว่าถ้าเราไม่มีระบบบัญชีที่ดีเราก็ไม่รู้สึกว่าตัวเองป่วยไงครับแต่จริงๆแล้วคุณอาจจะป่วยอยู่นะแล้วอยู่ดีคุณอาจจะตายโดยที่คุณไม่รู้ว่าคุณป่วย
<laughs> ใช่ พี่ว่าบางทีเราอาจจะหลอกตัวเองอยู่ก็ได้
ใช่ไหม อ๋อเพราะงั้นแสดงว่างั้นแสดงว่างบที่มันน่าเชื่อถือไม่ได้
นะคะ
หรือว่าเราเอางบที่มาหลอกตัวเองเนี่ย เราอาจจะใช้เองเราอาจจะทำให้เราสบายใจ แต่คนอื่นมาใช้เนี่ย
ค่ะ ใช่
ก็อาจจะมีปัญหาแล้ว
ใช่ค่ะคือถ้างบเชื่อไม่ได้เนี่ยใครเอาไปใช้ก็ถูกผลกระทบเสียหายกันหมดละค่ะทั้งสิ้นเลยนะคะเพราะฉะนั้นอย่างที่พี่เรียนเมื่อสักครู่นี้ก็อยากจะย้ำความสำคัญว่าให้ความสำคัญเถอะค่ะกับระบบนะคะเหมือนกับร่างกายของเราอะค่ะอย่าคิดว่าเราอยู่ได้ก็เพราะเราร่างกายแข็งแรงแต่ดร.ก้องอยากทำอะไรที่ผาดโผนกว่านี้อยากเป็นนักวิ่งในขณะที่เป็นนักธุรกิจที่มีชื่อเสียงโด่งดังไปด้วยเราต้องดูแลเราต้องวางระบบในร่างกายของเราให้ดีเราถึงจะพร้อมวิ่งได้เสมอไม่ใช่ว่าพอพร้อมจะวิ่งอ้าวตรงนี้เราไม่พร้อมนี่นาต้องไปเสียเวลาดูแลรักษาส่วนไหนของเราก่อนแล้วค่อยจะวิ่งเราเสียโอกาสแล้วค่ะ
ใช่ไหมครับ อืม ครับ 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 คราวนี้ครับเวลาผมจะวางกลยุทธ์ในการที่จะสมมติผมรู้ละผมต้องต้องมีระบบบัญชีที่ดีละในองค์กรเนี่ยผมควรจะเริ่มต้นยังไงดีครับเอาคนนี้ไปเรียนตรงนี้คนนี้เริ่มใครที่ควรที่จะมีความรู้ตรงนี้เพื่อจะมาช่วยงานหรือทำงานตรงนี้ได้บ้างครับ
อืมค่ะพี่ว่าคนสำคัญที่สุดที่จะต้องเริ่มก็คือดร.ก้องเอง
คือเบอร์หนึ่งเลยนะผู้
ในฐานะที่เป็น
จดขีดเส้นใต้นะฮะขีดเส้นใต้นะครับผู้นำนะครับ
ซี อี โอ และเจ้าของ
ซี อี โอ เบอร์หนึ่งเป็นคนแรกนะครับที่ต้องรู้ถึงความสำคัญและให้ความสำคัญกับมันถูกอ่าจริงเข้าใจ
ใช่ค่ะถูกต้องเพราะถ้าดร.ก้องบอกว่าไม่สำคัญ ไม่มีประโยชน์นะคะดร.ก้องจะไม่มอบหมายอะไรต่อไปแล้วจะจบที่ตรงนี้เลยแต่ถ้าดร.ก้องเข้าใจละโอ้มันเป็นเรื่องสำคัญนะเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
นะคะเรากำลังจะต้องแข่งขันให้ได้ไปตามกลยุทธ์ของเราให้ได้ดร.ก้องคิดว่าตัวเราเองต้องแข็งแรงดร.ก้องเริ่มมอบหมายละนะคะที่จะให้ใครรับผิดชอบในเรื่องไหนเรื่องไหนและในที่สุดระบบเป็นเรื่องที่ทุกคนต้องช่วยกันนะคะไม่ได้ไปอยู่ฝ่ายบัญชีฝ่ายเดียวไม่ได้ไปอยู่ฝ่ายขายฝ่ายเดียวไม่ใช่ต้องช่วยกันค่ะ
ครับ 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 อ่า ครับ อ่าเพราะว่าทุกคนรู้ว่าเป็นส่วนหนึ่งในร่างกายถูกไหมฮะ
ใช่ ใช่
เราไม่สามารถรันด้วยอวัยวะชิ้นเดียวได้เราต้องรันด้วยหลายอวัยวะแล้วเราก็ต้องมีกระบวนการในการดูมอนิเตอร์เพราะฉะนั้นทุกคนที่มีความเข้าใจในธุรกิจก็ควรจะมีส่วนร่วมและเข้าใจความหมายของระบบบัญชีถูกไหม
<laughs> ถูกต้อง ใช่ ใช่ใช่เหมือนกับดร.ก้องดูแลสุขภาพตัวเองและอยากดูแลสุขภาพคนในครอบครัวดร.ก้องต้องบอกลูกหลานทุกคนแล้วว่าทุกคนต้องรู้จักที่จะดูแลร่างกายของเขาเองเหมือนกันค่ะทุกคนมีงานทำในบริษัทเราต้องสร้างความรับผิดชอบความตระหนักรู้ว่างานของเขาถ้าเขาทำของเขาสำเร็จทุกคนสำเร็จมันจะเชื่อมต่อกันมาทำให้บริษัทสำเร็จแล้วก็กลับไปเป็นผลดีต่อทุกคนนั่นเองเพราะฉะนั้นสิ่งที่ท่านบอกว่าเริ่มจากใครไล่จากผู้บริหารระดับสูงลงไปแล้วก็ทำให้ทุกคนนี่แหละค่ะเข้าใจ
ครับ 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 ครับผม ครับ โอเค
อย่างน้อยที่สุดงานของเขาทำให้เสร็จเรียบร้อยให้ได้ตามเป้าหมายที่ต้องการก่อนแล้วจะต่อออกมาเป็นจิ๊กซอว์ที่สมบูรณ์ของบริษัท
โอเคครับ อ๋อเห็นภาพเลย เพราะงั้นนะครับจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราเปรียบเทียบงบสุดท้ายคือหน้า ซี อี โอ นะครับระบบต่างๆคือข้อมูลของผู้บริหารระดับสูงทุกคนนะฮะที่ต้องลงไปสั่งและเก็บมาเพื่อรวมให้เป็นข้อมูลที่น่าเชื่อ่ถือและใช้งานได้เพื่อที่จะสื่อสารและใช้ในการบริหารนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผู้บริหารระดับสูงและ
อ่าใช ใช่
ซี อี โอ ถ้าใครที่คิดว่าเฮ้ยเราอยากจะไปต่อเราอยากจะมีระบบบัญชีที่ดี เราอยากจะรู้เรื่องในการจัดการเรื่องพวกนี้เพื่อให้ข้อมูลใช้งานได้เนี่ยเราควรที่จะเริ่มต้นหาความรู้และทำความเข้าใจเรื่องนี้
ใช่ และอยากจะมีระบบทุกๆอย่างดีเพื่อมาประสานต่อกันได้ทั้งหมดนะคะ
ครับ ครับผม ครับและคราวนี้ครับเจี๊ยบ ถ้าเขาอยากจะเริ่มหาความรู้อยากทำความเข้าใจเรื่องนี้เขาเริ่มยังไงได้บ้างครับ
ถ้าอยากหาความรู้เริ่มต้นเลยพี่ว่าง่ายที่สุดก็ลองมาดูหลักสูตรของสภาวิชาชีพบัญชีก่อนก็ได้เพราะว่าเราก็ช่วยผู้บริหารนะคะช่วยกรรมการช่วยผู้ประกอบวิชาชีพบัญชีทุกๆฝ่ายในทั้งหมดเลยเนี่ยให้สามารถที่จะดำเนินธุรกิจได้ใช้เกมต่างๆในการดำเนินธุรกิจให้ได้ในยุคนี้
ครับผม ครับ ครับ ครับผม ครับ โอเคครับแสดงว่าสภาวิชาชีพบัญชีในพระบรมราชูปถัมภ์เนี่ยไม่ใช่แค่เป็นหลักสูตรสำหรับนักบัญชีอย่ามองแบบนั้น
ค่ะ ไม่ใช่เลยค่ะ
หลักสูตรของคณะกรรมการด้านการวางระบบบัญชีของเราเนี่ย มีเนื้อหาที่เหมาะสำหรับผู้บริหารระดับสูงและผู้บริหารทั่วไปที่อยากจะมีความรู้ในการทำบัญชีและอยากมีความรู้ในการจัดการบัญชีในธุรกิจต่างๆสามารถเข้ามาติดต่อแล้วก็มาสมัครเรียนกันได้
ใช่ ใช่ค่ะดร.ก้องสามารถที่จะมอบหมายดร.ก้องมาเรียนเองก็ได้หรือมอบหมายให้คนในองค์กรทุกๆฝ่ายงานทุกๆระดับมาศึกษาหาความรู้จากสภาวิชาชีพบัญชีได้ทั้งหมดนะคะเราจะเรียกว่าเราเป็นแหล่งรวมความรู้ของการบริหารจัดการธุรกิจก็ว่าได้ค่ะ
ครับผม ครับผมโอ้ได้เลยครับโอ้วันนี้ได้ความรู้มากๆเลยครับพี่เจี๊ยบหวังว่าทุกท่านจะเห็นภาพแล้วว่า Beyond Accounting System เนี่ยมันไม่ใช่แค่ระบบบัญชีเพราะจริงๆระบบบัญชีเนี่ยไม่ใช่หัวหน้าบัญชีดูแลนะครับ ซี อี โอ ต่างหากนะครับเบอร์หนึ่งคือคนที่ concern เพราะคุณคือคนที่ถืองบไปให้ผู้ถือหุ้น <laughs> ถืองบไปให้ทุกคนมันคือเป็นหน้าเป็นตาของคุณเพราะงั้นเนี่ยหน้าตาของคุณเนี่ยมันจะต้องมีความน่าเชื่อถือและใช้งานได้การที่จะมีความน่าเชื่อถือและใช้งานได้และคุณบริหารจัดการให้มันน่าเชื่อถือและใช้งานได้คุณต้องมีระบบอีกหลายๆตัวที่รวมตัวกันมาเพื่อให้เกิดสิ่งนี้นะครับเพราะงั้นเนี่ยก็ถ้าอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับอย่าลืมติดต่อเข้ามาที่สภาวิชาชีพบัญชีในพระบรมราชูปถัมภ์ครับสำหรับทุกคนที่สนใจเรื่องนี้นะครับสามารถติดตามนะครับซีรีส์พลิกเกมธุรกิจด้วยระบบบัญชีนะครับกับช่องทางของสภาวิชาชีพบัญชีในพระบรมราชูปถัมภ์ได้ครับสำหรับ
ถูกต้องค่ะ
episode นี้นะครับผมกับพี่เจี๊ยบก็ขอลาไปแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ